โอ้
มันยังขาหนึ่งเหรอหรือออกมาแล้วสองขา
ขาเดียว
นี่ตีนหนึ่งกระโดดเลย ดึงดึงไว้
ดึง ตึงตึง ควายตัวใหญ่เกินไป
ดึงไว้
อืม
มีอีกคนหนึ่งมา
นะเจ็บมือไหม ผมอยู่พวกแค่นั้นก็ได้ น้ำไหลพี่น้องยับมาเลยไหม
มันซึงมานี่นะ มันซื่อมาดิ
โอ้ยยับมาเลยไหมมันก็ยับมาถึงเลย
ไหวก้อนนี่บ่อยากฆ่าคนอื่นด้วยเนาะ เฮ็ดงาน เมียน้อยเหมือนกันล่ะ
กำลังมัดสองขา
ดึงเชือกเป็น เนาะดึงเส้นนี้ก่อน เป็นเรื่อง
โอ้ สองขาแล้วสองขาแล้ว สองขาแล้วสองขาแล้วโอ้ย
เดี๋ยวยักมาก่อน
โอ้
โอ้ก็โอ้ โอ้โอ้อยู่นี่
ไอ้ต้นมัน เหรอ เพราะมันเบ่งอยู่จนว่า เลยก็บอก
ตัวบางใหญ่เนาะ
พร้อมละ กำลังยังบ่พอ
ไม่น่าไปกันเลย
สองสามคน
แม่
มันก็เตี้ยวกันเลย
มาแล้วแม่
ไปแล้วคนนกแก้วพระบางอยู่หั่นละ
มาดึงแม่ เดี๋ยว
ตายแล้วไปให้ เบิ่งลูกแล้วมันแล้วขึ้นรถหั่นน่ะ มันง่วย
เดี๋ยวกัน
ตายนะ
ตายแล้ว
ขอทบ
เอาเชือกของมันออกมา
เอาขนวนออกมาเผื่อที่ไปที่เที่ยว มาได้ยังคน
มันมีแต่คน
ดึงเลยครับ
โอ้ดังนะ
ดึงเลย ดึงเลยเรื่อยออกมาลูกออกมา ออกมาลูกออกมา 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 เอามาลูกมา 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 เอามาลูกมาโอ้ เดี๋ยวลงกับตัง เหยียบลงไป
ลงตาม
เอาเฟืองมาเลยเฟืองมาเลยเฟืองมาหกตัวนี้เลย
เดี๋ยวไปแม่ลูก
นี่เครื่องนี้
เสื้อ
โอ้นั่งเอ้ยหน้าได้บาดนี่ เวลามันปวดแฮมมาตำแยงกับบุษนอนนี่บริโนอนดอก
นะเอาสุดท้าย ตกเป๊ะ เดี๋ยวถ่ายรูปเลย เดี๋ยวออกแน่นอนวันนี้1,000%
โอ้ยขาดตีนเลย โทรศัพท์บ่ย่านเปื้อนเนาะ ไม่น่ารับตาเลย
ลิ้นออกมา
แม่เอามือส่งเพื่อนแม่บ่เอา
อย่าไปยาน
นั่นถ่ายด้วยโต๊ะเราเลยนี่
ของพวกนี้ครับ
ออกลูกตัวนั้นก็ตาย
เอามือส่งให้มือเลย บ่เอา
ตัว อายตัวพวกนี้
ตัวก่อนนะ
แล่นออกมาในเรือนึงเนี่ยเป็นโรค
โอ้ที่ว่ามันเท้าป่วย
ใช่นะ
เอามือส่งแล้วเป็นแบบ
มานี่
เลี้ยงบ่ได้
ได้อีก
ของเขา
มันเป็นบางตัวหรอกครับบ่ได้เป็นทั่วไปหรอก หลายๆท่าเลยที่นี่
สองก็มาเป็นอีกมันคอยบ่เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
โอ้ย ไปลุก
มันก็บ่เหลือ
ไปติดตะคิวแล้ว
โอ้
มันใหญ่พลึกเลย
ก็บอกใหญ่เนาะ
สิทอดไหมเหรอวะพอจะบอกตัวเถอะ
มันก็ออกค่ะมันมีลมสูงหมูกับมัน
พลึกสมบูรณ์ครับ บ่แม่นอยู่ เพิ่นก็เคยได้อยู่ บ่ครับมันออกถือทางบ่เป็นเตอครับ ตอนมือออกเมื่อกี้นี่คือมันไปแบบนี้คอนี่
หัวมันบ่ออก
ตีนพูดแบบนี้เบิดนี่ตีนนี่
มันโคตรแบบนั้นเลย
มาเอาทางนี้ออกตั้งแต่ตี 2แล้ว
โอ้แต่พอมันเบ่งเลยเบ่งเลยก็บ่ออก
ไปห้อยกระยูอันนี้เขาไปงัดอันนี้ขึ้นมา นี่เอาตีนออกมา ถ้ามาออกทางง้อนเนาะ
ถ้ามันออกช่วงหัวกับอะไรพร้อมกันมากับปลูออกลูกเนาะมันใหญ่กระโดด
มันจะตูก็ใหญ่
ได้อยู่ดอก 2,000 อยู่ ทัวก็ได้
ตอนนี้ต้นแม่เนาะ
เอาถ้าว่าซอยแบบตั้งแต่พุ่นเลยมาที่รอดอยู่
ได้ซอยแต่คนกัน ขันซอยตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ตี 2มันก็ว่าได้
รอดเหรอ
จ่ายค่าทอง
อยากฟังเบิ่งไง
นอน
จะนั้นมันก็ออก มันเป็นอย่างนอกมันเป็นทุกคนแบบนี้ครับ เป็นทุกคน
อืม
โมเมนต์จะเป็นแต่เขา อย่าไปตกใจนะ ตัวนี้น้องมันยังกินได้อยู่เดี๋ยวมันก็ออก
ข้าว อืมสุดละ
ตัวแม่หรือตัวเถอะค่ะ
เพิ่งจะพ่อพันธุ์มันที่
โอ้ งามเด้อ
มาเอาน้ำ
โอ้ย
นี่น้ำให้คุณ
อ๋อตักมา
นี่นะ
ตักไปว่าอย่าไปท้อว่ะ เลี้ยงมาปานนี้ไม่ไปท้ออีกเลย
เฮ้ย
ไม่เคยเลี้ยงบ่ตายเทื่อเลย
อ่ะ
ในพันไว้ให้งู รวมแล้ว ได้ลูกตัวแม่ใหญ่บ่ตายคาคอก
มันโตใหญ่บ่ครับนี่
เออมันใหญ่
มันก็เลยแบบ
มันใหญ่แล้วมันออกพิษท่าธรรมดามันเรื่องของซื้อปกติธรรมชาติของ ทำบ่พิษท่ามันบ่เป็นตัว
ปกติมัน ควายออกลูกนี่แป๊บเดียวบ่ครับใช้เวลาจักชั่วโมง
ถ้าน้ำมันถ้ำแตกภายใน30 นาทีออก
อืม
ถ้าเกินนั้นตาย
เจ้าสนีไปเอิญเนาะโอ้ โอเคครับ จะ ลูกตายแล้ว น้ำรอดไปแต่ละ เป็นยังบ่เป็นยัง
ดึงลูกมันออกไป มันปลอดภัยแม่มันปลอดภัยโอเคแล้ว
เออเดี๋ยว
สมมาใหม่
เอออย่าลุก โอ้ โอ้ย ลูกตายแล้วลูก
กินเป็นยาจ้ะกินเป็นยา
อืม
อย่าท้อหวะ ท้อบ่ได้เลย
เอาตัวนี้ขึ้นไปอันยังไง
อย่าไปท้อหวะ เคยเลี้ยงควายบ่ตายบ่เฮ็ด ตายทุกตัว
โอเคครับ โอ้ย